สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมาประดิษฐ์นวัตกรรม เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะ ปัญหาที่พบค่ะ
คือลูกมะเดื่อป่านะคะ ตกลงมายังถนนค่ะทำให้พื้นถนนนะคะเลอะเทอะและสกปรกค่ะ
เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์นะคะ ท่อ4หุ่นค่ะ ขนาด 10 เซนติเมตร 8 อันค่ะ ข้อต่อค่ะ 3 ทางค่ะ ปลาไหลค่ะ กาวค่ะ แล้วก็เทปค่ะ หัวก๊อกค่ะ แล้วก็มีวงแหวนค่ะ
อย่างแรกค่ะ เราจะเอาสามทางและเอาท่อสี่หุ่นนะคะมาต่อกันค่ะ เดี๋ยวเอาไปก่อนนะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรานะคะจะนำปลาไหลนะคะ ใส่กับฝาขวดน้ำแบบนี้ค่ะ เราเจาะไว้สำเร็จแล้วนะคะ
ใส่ทั้งสองด้านค่ะ
จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ
ทำที่ฉีด
เราจะทำที่ฉีดแรงดันสูงกันค่ะ และใส่ต่อกับก๊อกนะคะ เพื่อปิดเปิดน้ำค่ะ อันนี้นะคะเราจะเจาะรูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวฉีดค่ะ
ต่อไปเอาต่อไหมหรือว่าเราตัดไปตอนที่เราต่อเลย
นี่ เอาอันนี้ใส่ก่อน
น้ำปลาไหล
นำปลาไหลนะคะ ต่อกับตัวนี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
เอาตัวนี้ค่ะ แล้วเรานะคะจะนำ
ใส่ลงไหนเนาะ
เอาสายยางมาต่อนี้ก่อน แล้วเราจะเอาสายยางนะคะต่อกับตัวนี้ค่ะ
เราตัดตรงนี้ไปทางรถ
ฮะ
เราตัด
เรื่องของติดฝั่งนี้
ฝั่งนี้ต้องไปติดกับน้ำถูกปะ
อันนี้นะคะก็จะต่อสายยางทั้งสองฝั่งค่ะ ฝั่งหนึ่งต่อจากก๊อกน้ำและอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต่อไปยังก๊อกน้ำแรงดันสูงค่ะ และใส่วงแหวนนะคะ เพื่อความแน่นหนาค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ